สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว ที่มีส่วนผสมจากสาหร่ายแดง สาหร่ายเขียว เห็ดหลินจือ น้ำเบอร์รี่รวม และสมุนไพรอื่นๆ อีกหลายชนิดนำมาผสมผสานรวบรวมคุณประโยชน์
เพจ Facebook เจม้อยนะครับเจม้อย
อือฮึ
V บวกนะครับเผยแพร่นะครับคลิปชาย 3-4 คนนะครับซอยกันเลือกแล้วก็นำวัตถุคล้ายกับผงสีเทาขาวนะครับยัดใส่ตุ๊กตาตัวแล้วก็มีการลงอักขระยันต์ก่อนที่บุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์ทำการปลุกเสกโดยเพจดังกล่าวนะครับยังระบุว่า เป็นขบวนการลักขโมยแล้วก็ซื้อขายเถ้ากระดูกคนตายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์
อืม
พร้อมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอากระดูกมาจากไสว่าสันเอามาแต่ไสนะครับแล้วก็ขโมยมาจังไดว่าสันกระดูกส่วนไหนบ้างที่เอามานั่นว่าสัน
อืม อืม
บ่สมควรนำกระดูกคนเสียชีวิตมาเฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่านะครับ
เออเออ
ฝากหน่วยงานตรวจสอบแหน่เฮ็ดจังซี่น่ะผิดอยู่บ่ว่าสันว่ามันผิดหรือไม่ทำแบบนี้นะครับ
เออ อื
จากการตรวจสอบนะครับพบว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้นะครับมีสำนักตัวเพิ่นมีสำนักอยู่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
ม อือฮึ
นะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับมีการโพสต์นะครับภาพเก็บเถ้ากระดูกคนตาย
อืม
หลังเสร็จกิจนะครับเสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจตามวัดต่างๆนะครับเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับมีการขุดหากระดูกคนตายน้ำเพิ่นว่านะครับ
อืม โอ้
ภายในสุสานแห่งหนึ่งมีกระดูก ถือขุดมา2 ศพนะหรือ
อืม
ก็คือนางส้มและเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่10 มิถุนายนพุ่น
ครับ
หลังเสร็จขั้นตอนนะครับหาเถ้ากระดูกเรียบร้อยหามาแล้วก็เอามาปลุกเสกเพิ่นว่านะครับผสมร่วมกับเส้นผมหรือเล็บคนตาย แล้วก็ดินนะครับจากเจ็ดป่าช้านะครับผมเพื่อใส่บรรจุลงไปในตุ๊กตาหรือว่ากุมารทองแล้วก็ลูกเทพนะครับส่งขายประเทศเวียดนาม ผู้สื่อข่าวได้ยินว่าจังสันหอยแม่นบอกว่าสันว่านะครับก็เลยเดินทางไปเลยนะครับเดินทางไปที่ สำนักอาจารย์หมี ตำบล บึงชำอ้อนะครับอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนี่นะครับ
อืม
พบนายธลิตนะครับเพชรทองเทวกุล หรืออาจารย์หมีนี่แหละครับอายุ 33 ปี
อืม
ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกเสกกุมารทองลูกเทพ เผยนะครับว่าตนเริ่มศึกษาศาสตร์ลี้ลับนี่ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัดพุ่นตัว
อืม
แล้วก็เคยบวชนะครับอยู่ที่วัด สอนดี ศรีเจริญนะครับคลองเจ็ดหนองเสือก่อนที่จะออกไปเรียนวิชาไสยศาสตร์เพิ่มเติมที่ประเทศกัมพูชาเด้ ส่วนภาพที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นครับเป็นภาพของปีที่แล้วพูนเราว่า อีกทั้งตนก็เลิกทำอาชีพนี้มา1 ปีแล้วเพิ่นว่านะครับหลังถูกนะครับนายหน้าชาวเวียดนามนี่ตัวโกงค่าทำกุมาร กว่า 300,000 บาท นะครับเพิ่นก็เลยเลิกทำมาแต่พุ่นยอมรับว่าเคยทำกุมารทองส่งขาย ให้กับชาวเวียดนามจริงอยู่เพิ่นว่านะครับยอมรับอยู่อันนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าส่งตุ๊กตามาให้ปลุกเสกแต่ตนก็บ่ได้สนใจได้แล้วว่า แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้บ่ทำธุรกิจนี้แล้ว แล้วก็เลิกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำกุมารทองมากกว่า1 ปีนี่เพราะว่าเชื่อว่าโอ้ยเวรกรรมมีจริงด้วยนี่เพิ่นว่า ตนก็เลย ที่ตนไปเอากระดูกคนตายนะครับคนตายโหงนี่มาสะกดวิญญาณ สะกดเขาไว้แล้วก็เอาเขาเหล่านั้นนะครับ มาบรรจุเอากระดูกเขาเนี่ยมาบรรจุลงไปนะครับ พวกเขาเหล่านั้นก็คือสิสาบแช่งล่ะเพิ่นว่านะครับตนก็เลยว่าโอ้ยเป็นจังไดก็สิแม่นความว่าอีหลีนั่นแหละว่าซั่นว่าเงินที่ตนได้มานี่บ่เคยเก็บเป็นเงินก้อนได้จักเทื่อละว่านะครับได้มายามใดก็ใช้จ่ายไปนี่ก็มีเอาต้องได้จ่ายออกเบิดอย่างเดียวเลยนะครับเดือดร้อนเพิ่นว่านะครับเพราะว่าเงินนี่มาจากความเดือดร้อนของพวกเขาเพิ่นว่า ปัจจุบันนะครับตนเองก็ได้ไปขอใบอนุญาตจากกรมพัฒนา ธุรกิจการค้าแล้วเพิ่นก็จดทะเบียนลงนามในบริษัทนิกผลไม้สดจำกัด โดยรับซื้อผลไม้ส่งออกแทนนะครับเนื่องจากว่าลูกศิษย์ที่เป็นชาวมาเลแนะนำตัว เจ้าไปเฮ็ดธุรกิจนี่ซะคันเจ้าเลิกทำอันนี้แล้วนะว่าซั่นเพิ่นก็เลยไปแบบนี้นะครับ พิธีกรรมทั้งเบิดนั่นนะครับที่เฮ็ดอยู่ต่างประเทศตัวเพิ่นว่า ทุกครั้งนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อตนก็สิชี้แจงว่า ประเทศไทยบ่สามารถทำพิธีแบบนี้ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับไปลักเถ้ากระดูกใดว่าซั่นนะครับตนจึงบินไปต่างประเทศไปเอาเถ้ากระดูกของศพตายโหงมาทำพิธีให้ โดยต่างประเทศนะครับเขาจะเอาเถ้ากระดูกไปโรยไว้แต่ละที่แต่ละที่ตัว ตนกับอาจารย์ก็เลยไปเอานะครับไปทำพิธีประกอบด้วย มีเถ้ากระดูกคนตายโหงนะครับแล้วก็มีน้ำมันว่านมงคล108นะแล้วก็เส้นผมแล้วก็ดินเจ็ดป่าช้านะครับจากนั้นมาทำพิธีปลุกเสกลงยันเรียกขานเรียกธาตุเรียกชื่อเรียกนามนะครับส่วนชื่อนั่นนะครับก็สิเจ้าของไม้ก็สิตั้งให้ตัวผู้ใดสิซื้อออกไปให้ตั้งชื่อให้แล้วเพิ่นก็สิเอาชื่อนั่นนะครับเรียกชื่อเรียกนาม โดยผู้ใดที่ครอบครองนะครับก็สิมีความเชื่อว่าสิมีโชคลาภตัว สิมีโชคลาภเด้ร่ำรวยเงินทองเด้ว่าซั่นนะครับ โดยคลิปที่ออกไปนั่นนะครับจากลูกค้าชาวเวียดนามนะครับ เพิ่นเคยสั่งตนมาแล้วตัว สั่งให้เฮ็ดให้แน่ว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็เลยบอกโอ้ยเศร้าเฮ็ดแล้วว่าบ่สนใจบ่ได้เฮ็ดดอกว่าซั่นว่าซึ่งก่อนหน้านี้ตนก็เคยถือข่มขู่อยู่เพิ่นว่านะครับว่าคันเลิกเฮ็ดนี่เจ้าสิอยู่ประเทศไทยบ่ได้เพิ่นว่านะคันเจ้าบ่เฮ็ดให้ข้อยประมาณนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเขา ที่เขาทำแบบนี้ก็ซึ่ง ตนก็อยากสิเอาผิดกับคนที่ลงคลิปอยู่เพราะว่ามันบ่เป็นความจริงเพิ่นว่านะครับ เพราะว่าตัวเลิกมาแต่โดนแล้วนะครับ แต่ต่อมานะครับ
ครับ
เพจเจม้อยนี่นะครับมันได้โพสต์คลิปนี้คลิปหนึ่งนะครับยืนยันว่าเป็นหลักฐานส่งให้ลูกค้าที่เวียดนามเมื่อวันที่6กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ว่าซั่นนะครับ คิดค่าของตุ๊กตาที่ผ่านการปลุกเสกแล้วก็คือ 9,000 บาท
ตัวละ
ตัวหนึ่งนะครับ ตัวละ 9,000 ก็เฮ็ดบ่หลายตัวดอก10 20ตัว100ตัวก็ว่ากันไป
เนี่ย
เป็นคลิปที่
เมื่อไหร่จะได้ลอยตัว
<laughs> เป็นคลิปที่แกะตุ๊กตาแล้วก็เจอนะครับนี่ ที่เพิ่นเปิดออกมานะครับก็สิเจอเส้นผมแน่ทั้งในนั่น นะมีเศษผมมีเศษดินเศษผงขาวๆถ้าเป็นสีเทาแน่นะครับที่อยู่ทางในนั่นนะครับแต่ว่าอาจารย์มีนะครับก็อ้างว่าเพิ่นเลิกเฮ็ดไปโดนแล้วนะครับปีนึงปีกว่าได้เพิ่นว่านะครับ
คือว่ากรกฎานี้
เป็นปีแล้วเพิ่นว่านะครับพร้อมกับเผยภาพอาจารย์มียืนทำพิธี เอาเถ้ากระดูกออกมาจากเมรุนะครับออกจากเมรุเผาศพแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ เป็นภาพที่เขาเจ้าก็ เขาเรียกว่าโพสต์มา แต่ว่าทั้งผู้สื่อข่าวไปสอบถามก็เพิ่งจะยืนยันว่าโอ้บ้าเขาเศร้าเห็นแล้ว
ไปฟังบทสัมภาษณ์เพิ่น นะครับของ
ไปดู
รุ่นพี่เตือนเรื่องของการ ใช้ไสยศาสตร์ครับไปฟังสัมภาษณ์ครับ
รูปลักษณ์ที่เราปั้นขึ้นมาที่สวยงามและใช้มวลสารที่เป็นวัตถุมงคล เป็นมงคลที่ดีกับชีวิตของเรา เราจะไม่ใช้เกี่ยวกับเถ้ากระดูก บางคนครูบาอาจารย์บางคน คิดในทางที่ผิด ไปลักขโมยกระดูก เขามาหรือไปขโมยซากศพมาทำเนี่ย อาจารย์ไม่แนะนำและก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้ หนึ่งที่จะทำได้จริงๆหนึ่ง ที่วัดที่วาเนี่ยเราต้องไปขออนุญาต จากท่านเจ้าอาวาสหรือคนที่ควบคุมเมรุเถ้ากระดูกหรือว่าเป็นญาติพี่น้องของผู้ตายผู้นั้น ยินดีที่จะให้เราทำ หรือเปล่าแล้วก็เอามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดสร้างวา ครับผม ที่เขาทำนะครับบางคนก็ทำอย่างผิด ไปลักขโมยมาคิดอย่างผิดว่าไปลักมาแล้วมันจะขลัง จริงๆมันก็ผิดในเรื่องกฎหมาย ก็ไม่อยากแนะนำไม่อยากจะส่งเสริมให้ทำอย่างนั้น อย่างน้อยทำเป็นกุมารเทพ ปั้นรูปลักษณ์ที่สวยงาม บางคนก็ไปซื้อตุ๊กตา เด็กหรือสวยงามมาเอากระดูกใส่มันไม่ถูกต้อง
สนับสนุนโดยกาแฟดูแลสุขภาพคุณผู้ชาย กาแฟบีสตรอง สอบถามโทร 080-324-9222 สินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้